ทำไมปีนี้ผมถึงบอกว่า iPhone 14 Pro ถึงเป็นมือถือที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Apple นะครับเจ้า Apple iPhone 14 เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยเกี่ยวกับ 14 Pro ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรง นี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็ เรื่องนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางคุณแซมจาก Shadow Leaks นะครับเขามีการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเจ้าตัว iPhone 14 Pro มาโดยที่อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ารอบนี้เนี่ยนะครับ Apple เนี่ยจะไม่มีการเลื่อนนะครับการเปิดตัวของเจ้าตัว iPhone 14 ออกไปแล้วนะครับโดยที่รอบนี้เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงของเดือนกันยายนเหมือนเดิมทำไมผมถึงบอกว่าเจ้าตัว iPhone 14 Pro เนี่ยเป็นมือถือตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ชอบมือถือเล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็ส่งพลังที่สุดแล้วก็กล้องเนี่ยได้ตัวท็อปๆเลยเนี่ยนะครับต้องตัว iPhone 14 Pro อย่างแน่นอนนะครับโดยที่ขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยมีการเปิดเผยมานะครับอยู่ที่ 6.06 นิ้วนะครับแต่ว่าส่วนมากใน Apple เนี่ยเขาก็จะเหมือนปัดเศษขึ้นไปเป็น 6.1 นิ้ว ส่วนขนาดของหน้าจอนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยจะเป็นจอใช้จอของ OLED Screen นะครับแล้วก็เป็น 460 ppi density ความละเอียดเนี่ยเกินจอแบบ Full HD ไปนะครับเป็นจอเนี่ยความละเอียดขนาดอยู่ที่ 2,532 คูณกับ 1,170 และแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นจอแบบ LTPO นะครับแล้วก็รองรับ 120 Hz นะครับ refresh rate นะครับแล้วเวลาที่เราไม่ใช้งานเนี่ยมันก็จะลงไปต่ำอยู่ที่ 1 Hz เลยนะครับดังนั้นเนี่ยประหยัดแบตเตอรี่อย่างแน่นอนสำหรับชิปนะครับแน่นอนสำหรับตัว Pro เนี่ยมันต้องใช้ตัวท็อปสุดอยู่แล้วนะครับเป็นชิปขนาด 4 นาโนมิเตอร์นะครับเป็นชิป A Bionic 16 อีก 2 รุ่นนะครับที่เป็นรุ่นลงมาหน่อยเนี่ยนะครับก็จะใช้แค่ชิป A15 ที่ใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับ LPDDR5 แรมรอบนี้มีมาให้เราเนี่ย6 GB นะครับแล้วก็ความจุเนี่ยมีมาให้เราเลือกทั้งหมดเนี่ย4แบบเหมือนเดิมนะครับ4แบบเหมือนเดิมนะครับก็คือ128 GB 256 GB 512 GB แล้วก็1เท ละใบกล้องหลังนะครับประกอบด้วยเซ็นเซอร์หลักนี่น่าสนใจมากๆนะครับอยู่ที่เซ็นเซอร์ 48 ล้านพิกเซลนะครับ f อยู่ที่ 1.3 เลยนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่ชอบแบบระเบิดหลังมากๆเนี่ยชอบแน่นอนนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเลนส์อีก 2 ตัวนะครับเป็นเลนส์ 12 ล้านพิกเซลถ่ายวิดีโอเนี่ยได้ถึง 8K แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังรองรับการชาร์จไวถึง 35 วัตต์ Fast Charging ก็ไม่ไวมากแต่ก็รับได้สำหรับคนที่รักการชอบหรือว่าชอบการดีไซน์เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยเจ้าตัว bezel เนี่ยมันลดลงมาถึง 20% เลย เทียบจากตัวที่แล้ว ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยนะครับต้องขอใช้โพยนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว iPhone 14 ธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ต่ำสุดนะจะอยู่ที่ 800 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับแล้วก็เจ้าตัว iPhone 14 Max นะครับซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแบบกลางเรียกว่าธรรมดาธรรมดาแล้วกันสำหรับคนที่ใช้งบแบบประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ 2 ตัวนี้เนี่ยยังไงก็ยังเป็นออปชันที่ดีนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบตัว Pro เนี่ยแน่นอนนะครับว่าราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ที่ 1,099 เหรียญ US ดอลลาร์คือสเปคต่ำสุดของเจ้าตัว iPhone 14 Pro นะครับ ตัวนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 38,000อะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือราคา US แล้วก็ตัวท็อปสุดของเขาเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้าตัว iPhone 14 Pro Max ตัวนั้นเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 1,199 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวสำหรับคนที่ชอบสเปคแรงๆแล้วก็ตัวเล็กๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นออปชันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับของปีนี้เลย เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ และเชื่อว่า iPhone 14 ปีนี้เนี่ยต้องทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมทุกคนคิดว่า iPhone ทั้ง 4 รุ่นนี้เนี่ยตัวไหนน่าสนใจมากที่สุดนะครับ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมแล้วก็แชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เซอร์เซอร์นะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ subscribe แพงแต่ตัวเดียวจบว่ะ